ละตัวนั้น มันเป็นปัญหาอะไรหญ้ามันรกก็ต้องตัดหญ้าสิ
รู้ตัว
ไม่ใช่หญ้ามันรกก็จะไปทำอย่างอื่นมันก็ไม่ใช่ มันไปแก้ไปตามเฉพาะหน้านั่นแหละ เราอยู่คนเดียวเราไม่กระทบอารมณ์เราเลยไม่รู้ว่าเรามีปัญหาอะไรถ้าเรา ได้กระทบเราก็จะเห็นอารมณ์ตัวเองใช่ไหมมันก็ช่วยให้เรา รู้ว่าเราเป็นอย่างไรนะ มันจะได้แก้ปัญหาของเราได้ ความอยากตัวเองดิ ก็ดูมันมาลงดูมันก็ละมันดิเพราะตัณหาเขาให้ละไงอยากมันเกิดอยู่เรื่อยๆแล้วก็ดูมันดูมันก็วางมันลงดูมันก็วางมันไป ไม่ใช่ว่ามันมีแล้วมันมีแล้วเราไม่รู้มันก็ละไม่ได้กิเลสมันก็จะหมดตอนเป็นอรหันต์เท่านั้นแล้วพระพุทธเจ้าท่านก็บอกว่า เรารู้จักเจ้าเสียแล้วนะท่านบอกงี้เจ้าจะทำเรือนให้เราไม่ได้ต่อไปนะตัณหานะ ตัณหาผู้สร้างเรือนสร้างภพนั่นใครไปละล่ะก็พระพุทธเจ้าละได้หรือพระอรหันต์ทั้งหลายท่านละได้จะถามว่าความอยากมันหมดตอนไหนก็เป็นพระอรหันต์